ที่เครื่องเติมลมนะครับ จะมีเครื่องหมายบวกนะครับ เป็นการกดเพิ่มความดันของลม แล้วก็จะมีเครื่องหมายลบ เป็นการกดลบหรือลดความดันของลมนะ หลังจากที่เราได้ค่าลมที่เราต้องการแล้วนะครับ เรานำหัวจ่ายลมเนี่ยนะครับ เช็คดูก่อนว่ามีเดือยหรือเปล่านะครับ เพื่อที่จะไปสูบลมนะครับที่ล้อของเรานะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ โดยดูนะครับ เมื่อขนาดเติมเนี่ยต้องมีเสียงลมเข้าไปนะครับ ดัง ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็หันกลับไปดูที่ตู้ครับว่ามันมีเสียงติ๊ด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 ไหมนะครับ แต่ในกรณีนะครับที่ยางแบนสนิทนะครับ ไม่ต้องงงนะครับ เราไปที่ตู้นะครับ ที่ตู้เนี่ยมันจะมีปุ่มสำหรับยางแบนสนิทครับ เรากดปุ่มนั้นนะครับ แล้วลมเขาจะออกมาเป็นช่วงช่วงช่วงนะครับ